สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ Faggy ในเกม Pokémon go นะครับผม และวันนี้นะครับเราจะมาโปเกมอน Battle ใน Ultra League กันนะครับ ตอนนี้ผมก็ rank เดี๋ยวรับรางวัลก่อนนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ใน rank สิบเจ็ด นะครับผม เราจะมาเล่นสัก ห้า ตานะครับ แล้วเรามาดูกันว่าเราจะชนะกี่ตานะครับ อันนี้ก็จะเป็น Ultra League ครับ เป็น ซี พี จำกัดที่ สองพันห้าร้อย สามารถใช้โปเกมอนเทพได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นทีมของผมนะครับ มีจูคาย เอลูเรโด แล้วก็ลูเกียนะครับ ตอนแบบช่วงเที่ยงคืนนี้น่าจะคนเก่งๆเยอะนะ เพราะว่าแบบน่าจะเป็นคนแบบ รอ refill โควต้าอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเล่นเลย อันนี้ผมเปิดมาเป็นจูคายนะครับ ส่วนเขาเปิดมาเป็นกัมแบร์ เออ มันเป็นธาตุน้ำแข็ง แล้วก็เปลี่ยนเป็นเอลูเรโดใช้ท่าต่อสู้โจมตีมันนะครับ โอ้โห แต่มันก็โจมตีเราแรงใช้ได้เลยนะ เราใช้ท่า Leaf Blade นะครับผม โอเคนะครับผม เขาใช้โล่ ไม่เสียหายนะครับ เพราะว่า Leaf Blade โจมตีกัมแบร์ก็ มันชื่อทันแบร์นี่หว่า <laughs> โจมตีทันแบร์ก็ไม่น่าจะ damage เยอะมากอะไร เราใช้ลูเกียเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราไม่รู้นะครับว่าอีกฝ่ายใช้ท่าอะไร ท่าอะไร แล้วก็กางโล่ไปก่อนแล้วกัน โอเคนะผม ตอนนี้ฝ่ายเปลี่ยนเป็น โอ้โห เจอสายฟ้าเข้าไป ตอนนี้เรารอเปลี่ยนตัวเป็นจูคาอย่างเดียวเลย ตอนนี้กางโล่ไว้ดีที่สุดนะผม เพราะว่า มันน่าจะปล่อยท่าสายฟ้ามา แล้วเราน่าจะแพ้ เราน่าจะโดนหนักแน่ๆ โอเคผมเราคิดถูกที่ โอเค เปลี่ยนเป็นจูคายก่อน น่าจะไม่แรงมากนะ ถ้าจูคายเป็นตัวรับอะ โอเคผม not very effect ตอนนี้เราใช้ Dragon Claw หลอกล่ออีกฝ่ายก่อนนะครับ ว่าเราใช้ท่า Dragon Claw แต่ตามจริงอะท่าที่เราใช้จริงๆคือ Hard Punch นะครับ เพราะว่า Dragon Claw กับ Hard Punch เนี่ย Energy มันใช้พอๆกันเลยนะ แต่แบบ Damage นี่คือห่างกันมากอะ โอเค เรารับท่าอีกฝ่ายก่อน ขอให้ฝ่ายเล่นตามเกมเรานะครับผม เอาตอนนี้มันไม่มีโล่ให้กลางนี่หว่า คือยังไงมันก็โดนท่าเราแน่ๆ Hard Punch นี่คือท่านี้แรงมากเลยนะ โอเค ตอนนี้เรา โอ้โห ใช้ Dragon Claw ทันปะไม่ทันว่ะ ตอนนี้เราเปิดมา Aero Blast เลย แต่เสียดายเมื่อกี้ ตอนแรกผมหวังสูงกะจะเอา Hard Punch ไง ทีนี้แม่งเลยไม่ทันทั้งสองอย่างเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เหลือหนึ่งตัวเท่ากันแล้ว ถึงเราจะเลือดเหลือน้อยกว่า โอ้โห งานหยาบแล้วครับผม เจอกิราติน่า กิราติน่านี่ส่วนมากมันมีแต่ท่าที่ชนะเราทั้งนั้นเลยนะ มีแต่ Dragon Claw อะ โหโดนเต็มๆครับผม เดี๋ยวเรามาแก้ตัวใหม่ตาที่สองแล้วกันนะครับผม เมื่อกี้ถ้าผม กดใช้ Dragon Claw หรือไม่ก็ Hard Punch ของจูคายใส่ทันแบร์ทันนะผมว่ามีลุ้นอยู่นะ แล้วก็เอาท่า Aero Blast ของลูเกียไปใช้กับกิราติน่าน่าจะมีสิทธิ์ชนะอยู่นะ แต่ตอนนี้เรามาเริ่มใหม่ที่ตาใหม่กันนะครับ ตอนนี้เปิดมาเราได้เปรียบนะ เพราะอีกฝ่ายเป็นชาวเวอร์นะ เป็นธาตุน้ำเราเป็นธาตุพืช โอเค เราใช้ Dragon Claw ลองอีกฝ่ายก่อนว่าเราจะใช้ท่านี้ แต่ถ้าอีกฝ่ายเล่นตามเกมเรานะครับ ผมเขาก็จะเข้าใจว่าครั้งต่อไปเราจะใช้ Dragon Claw เหมือนเดิม แต่เราจะใช้ Hard Punch ครับผม โอเค ให้อีกฝ่ายใช้มาก่อน เอ่อ ผมว่าเรากันไว้ก่อนดีกว่า โอเค ไม่ใช่ท่าน่ากลัวมาก แล้วเราก็จะใช้ Hard Punch นะครับ ซึ่งศัตรูน่าจะเข้าใจว่าเราจะใช้ Dragon Claw นะ แล้วก็จะไม่กางระบบโอ้ โอเคครับผม เขาไม่ได้เล่นตามเกมเรา โอเค สวยครับ เราได้ใช้ก่อน อีกฝ่ายน่าจะตายแล้วตรงเนี้ย โอเคครับ สวยครับ อีกฝ่ายโล่หมดแล้ว แล้วเหลือสองตัว ตอนนี้เราเป็นต่อครับ ตอนนี้อีกฝ่ายลงธาตุพืชมา เราเอาธาตุ เราเอาลูเกียไปสู้นะ เพราะว่าลูเกียเป็นธาตุบีนมันจะได้เปรียบนะครับ โอเคครับผม อีกฝ่ายยอมแพ้ไปเลย เหมือนรู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไป ก็ ตอนนี้ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ เรามาดูกันตาต่อไป อย่างน้อยเราต้องชนะมากกว่าแพ้ อย่างน้อยขอชนะสามแล้วกัน เล่นห้ารอบขอชนะสามอย่างน้อยอะ อันนี้เปิดมาฝั่งนู้นใช้ เอ่อ ธาตุแมลงแล้วก็ธาตุหินนะครับ เออ ผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเอลูเรโดสู้น่าจะเหมาะกว่านะ แต่เราขอลองเอาจูคายมาใช้ดราก้อนคอก่อน เผื่อจะลดโล่เขาได้ โอเคครับผม เขาไม่ตามเกมเรา เอ้า เขาเปลี่ยนพร้อมกันผมเลยอะ โอเค โอเค ไม่แย่ ไม่แย่ แต่ถ้าผมเปลี่ยนช้ากว่าเขานะ ผมจะไม่เอาเอลูเรโดมาเจอกับลิซาดอน ผมน่าจะลูเกียมาน่าจะตึงกว่านี้ ทีมผมไม่มีตัวที่ชนะธาตุไฟเลยนะครับผม แต่ว่าลูเกียนี่มัน มันอึดไง มันน่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงกับลิซาดอนได้มากกว่าเอลูเรโดอะ ตอนนี้เราจะไม่ใช้ท่ารีเบทแล้วนะ เพราะว่าถ้าใช้อีกรอบนึงอะ เขาน่าจะไม่กัน เพราะว่ายังไงรีเบทมันตีธาตุไฟไม่ค่อยได้อยู่แล้ว แต่ครั้งนี้เราใช้ซิงโครนอยครับ โอเค สวยผมอีกฝ่ายเล่นตามเกมแล้วเขาคิดว่าเราจะใช้รีเบท อีกฝ่ายลง ฮะ อ๋อ ได้อยู่ครับผมได้อยู่ รีเบททันปะ โอ้โห นิดเดียวครับผม เสี้ยววินาที ไม่เป็นไรครับเรามีพลังจิตสองตัว เราได้เปรียบเขาอยู่ โอเค เขาเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ เราเอาจูคายกลับเข้ามาเลย โห โล่เรายังอยู่ครบสองอันเลยอะ เราจะใช้ท่า Hard Punch สู้กับตัวนี้นะครับผม หรือใช้ Dragon Claw หลอกเขาก่อนดี ผมว่าตอนนี้เขาน่าจะแบบเริ่มลอกแล้วว่าเขาน่าจะเอาโล่มากันผมอะ ถ้าผมแบบ วิเคราะห์เกมนั่นไง โอเค ตอนนี้เขาไม่มีโล่ละ ถ้าเมื่อกี้ผมใช้ Hard Punch ไปมันจะเสีย Hard Punch ฟรีนะครับ ผมก็เลยเอาท่าที่แบบ ท่าที่แบบเอา เอาไว้แบบท่าเร็วๆอะ เออ เอาไปใส่ก่อน โอเคผมทัน แล้วเดี๋ยวเสร็จตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นลูเกียเลยนะครับ ถ้า เพราะว่าถ้าเราใช้จูคายต่ออีกฝ่าย ตัวต่อไปของอีกฝ่ายจะได้ Energy Charge เพิ่มมากกว่าเรานะ เอาเปลี่ยนไม่ได้ แม่งไม่ทัน <laughs> ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ยังไงเราก็ได้เปรียบนะ ผมว่า อีกฝ่ายน่าจะใช้ท่าอินไฟนะ ของพลังสุดขีด ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าอีกฝ่ายเป็นท่าต่อสู้ มันไม่มีท่าอะไรที่แบบ ทำให้เราเจ็บได้อยู่แล้ว โอเคครับ โอเคครับ แล้วน่าจะชนะนะตอนเนี้ย โอเค เจอ Aero Blast นี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดับแน่ๆครับผม โอเคครับ ก็ชนะตาที่สองนะครับผม เหลืออีกสองตานะครับ เรามาดูกัน ว่าผมจะไปได้สักแค่ไหน โห ถ้าเปิดมาแพ้ไม่สวยเลย โอเคครับผม เรามาต่อกันนะ อันนี้ผมไม่ได้เล่นต่อจากสามตาแรกนะ เพราะว่าเกมมันค้าง เพราะว่าไอ้ ไอ้ที่อัดหน้าจอมันมีปัญหานะครับผมทุกคน ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่อีกสองตานะครับผม ผมจะทำให้ดี ให้สมกับการอัดแก้ตัว สองรอบหลังคือเผอิญว่า เออเมมมันเต็มแล้วทีนี้อัดมันก็มีปัญหาไง พอเราอัดมีปัญหาเกมมันก็มีปัญหาด้วยไงระหว่างเล่น โอ้โห มันเขากล้าตัวอย่างนี้มาเล่นในแรงเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยว อันนี้จริงจังหรือเปล่าเนี่ย แล้วเหมือนเขาเอา เขาเอามาแล้วเขาจะหลุดเลยนะนอกจากเอาตัวมา เอาดีแต่ละตัว ทุกคนเอาเป็นว่าตอนนี้ผมไม่นับแล้วกันนะ เดี๋ยวผมรีบปิดปิดเกมเลย เขาน่าจะแบบมาปั่นๆเฉยๆนะ เดี๋ยวผมรีบจบตอนนี้แล้วไปตาต่อไปเลยแล้วกัน เอาเป็นว่าตอนนี้ผมไม่นับนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวทุกคนจะให้นับอ่ะ ดูดูดีว่า เขาน่าจะปั่นแหละ โอเค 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 มาครับ มาครับ ตามเมื่อกี้ไม่นับนะ เรา เราก็ยังนับว่าเราชนะสองแพ้หนึ่งนะครับ โอเค ขอให้เป็นแมตช์ที่ดีตานี้ โอเคครับผม เอา เดี๋ยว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 แต่ละอย่าง ผมจะได้เล่นไหมในวันนี้ โอเคครับ โอเคครับ มามา ครั้งนี้ขอจริงๆแล้วนะ ขอนะ ขอนะ ครั้งนี้ขอจริงๆแล้ว โอเคครับผม เปิดไมค์ฝั่งนั้นใช้กราเชียนะครับ เราจะใช้เอลูเรโดออกไปสู้นะครับ เพราะว่า ถ้าต่อสู้นั้น มันเป็น ได้เปรียบธาตุน้ำแข็งนะครับ แล้วเราก็ใช้ Leaf Blade ไปเลยนะครับผม ถึงต่อให้ มันจะ แต่ แต่ตอนนี้น่าจะไม่รู้แล้ว เพราะว่าถ้าเป็นกาเชียมันตีไม่ ไม่ค่อยเข้าอยู่แล้ว แต่เราแค่จะให้เขา ผ่านโล่เขาเฉยๆนะ เดี๋ยวนะ นี่เป็นหัวหน้ายิมน้ำแข็งเหรอ ใช้แต่ตัวน้ำแข็ง โอเค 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 ใช้ Leaf Blade ไปเหมือนเดิมนะครับผม เราหวังแค่เอาให้โล่เขาหมดพอ จะถึงว่า เอ้าเขายอมแพ้ไปเลยทีนี้ <laughs> ยอมแพ้สองตาเลยเหรอ ไม่ได้นะ โอเคครับ ตอนนี้ มาดูกันตาสุดท้ายนะครับ ว่าเราจะชนะกี่ตา เขาเนี่ยขอกู๊ดแมทนะ เขาแบบแมทดีๆสักแมทหนึ่งอะ โอเคมา เปิดมาจูคานนะผมอีกฝ่ายเป็นไคลิกี้ ไคลิกี้เราไม่ต้องรอช้าเลยครับผม เราเอาลูเกียเข้าไปตบเขาเลย เอ่อ ไคลิกี้มันน่าจะมีท่า ผ่าทลายนะ ที่แบบ น่าจะตีเราเข้าอ่ะ แล้วโอเค ถ้าเป็นอินไฟไม่ไม่น่ากลัวครับผม ผมเปิดโล่เพื่อจะดูก่อนว่าเขาจะใช้ท่าอะไร โอเค ค้างค้าง มีตากลอส เราใช้ Aero Blast ไปเลยนะ ยังไงเขาน่าจะกางโล่อยู่แล้ว แต่ Aero Blast มันจะทำให้พลังโจมตีเราเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ก็ใช้ไปเลยนะครับผม ถึง ถึงเขากันเราก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอยู่ดี โอเค เมตากรอสฝั่งนู้นใช้ท่า ใช้ท่าเร็วเป็นท่าต่อสู้นะ เลยไม่ค่อยเข้าเรา แต่อันนี้เราไม่รู้ว่าจะเป็นท่าอะไร เราเปิดโล่ไว้ก่อน ไซโคคิเนซิส โอเค ครั้งหน้าเราไม่ต้องกันนะครับ ถ้าครั้งหน้าเขาใช้ไซโค ถ้าครั้งหน้าเขาใช้ไซโคคิเนซิสอีกอะ เพราะว่าพลังจิตตีพลังจิตมันไม่ค่อยเข้าอยู่แล้ว โอเค เรา Aero Blast ไปอีกรอบ ถ้าเหล็กนี่คือมัน ผมไม่รู้ว่าระบบในโปเกมอนโกกับเกมโปเกมอนมันเหมือนกันหรือเปล่า แต่ แต่ที่ผมไปดูตารางธาตุมาธาตุเหล็กคือมันแบบ มันการหลายธาตุมากอะ แบบตีเข้า หนึ่งจุดห้า อะไรเงี้ย โห เขาเปลี่ยนท่าครับผม อืม เชิงดีนะ เราเอา เราเอาจูคายไปเล่นแล้วกัน เพราะว่าจูคายมันท่าเร็ว ใช้ Hard Punch ไปนะครับ โอเค <laughs> ไม่ค่อยได้ผลแต่ก็ แรงใช้ได้เลยนะ Hard Punch เนี่ย โห แต่ตอนนี้โล่เราหมดแล้ว เรา เราเสียเปรียบเอาเรื่องเลย แต่เขาก็หมดแล้วเหมือนกัน โอเค ไซโคคิเนซิส ไม่น่าตายหรอมั้ง โอ้โห ตาย ไม่ไหว ไม่ไหว ทันปะ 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 ทัน โอเค ทัน เขาใช้ท่าไม่ทัน เรารอดนะครับ แต่เขาเหลืออีกสองตัวเลยอะ โอเค โอ้โห แต่ไอ เคียราดอสมันมีธาตุบินด้วย ถ้าเป็นธาตุน้ำอย่างเดียวนี้เรา เราชิลเลยนะ ใช้ Leaf Blade ตีอะ อันนี้มันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เลย เพราะมีธาตุบินด้วย โอ้โห ไม่น่ารอดนะครับ โอเคครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลงคลิป Pokémon go มาอีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ